ธรรมบทภาค 7 ธรรมัทวัควรรณนาเรื่องเดียรถีย์ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพวกเดียรถีย์ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่านะ โมเนนะเป็นต้น เหตุที่ทรงอนุญาตอนุโมทนากถาได้ยินว่าพวกเดียรถีย์เหล่านั้นทำอนุโมทนาแก่พวกมนุษย์ในสถานที่ตนบริโภคแล้ว กล่าวมงคลโดยในเป็นต้นว่า ความเกษมจงมีความสุขจงมีอายุจงเจริญ ในที่ชื่อโน้นมีเปลือกตม ในที่ชื่อโน้นมีหนาม การไปสู่ที่เห็นปานนั้นไม่ควร แล้วจึงหลีกไป ก็ในปฐมโพธิกาล ในเวลาที่ยังไม่ทรงอนุญาตวิธีอนุโมทนาเป็นต้น ภิกษุทั้งหลายไม่ทำอนุโมทนาแก่พวกมนุษย์ในโรงภัตเลยย่อมหลีกไป พวกมนุษย์ยกโทษว่าพวกเราได้ฟังมงคลแต่สำนักของเดียรถีย์ทั้งหลาย แต่พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายนิ่งเฉยหลีกไปเสีย ภิกษุทั้งหลายกราบทูลความนั้นแด่พระศาสดา พระศาสดาทรงอนุญาตว่าภิกษุทั้งหลาย ตั้งแต่นี้ไป ท่านทั้งหลายจงทำอนุโมทนาในที่ทั้งหลายมีโรงภัตเป็นต้น ตามสบายเถิด จงกล่าวอุปนิสินนกถาเถิด ภิกษุเหล่านั้นทำอย่างนั้นแล้ว พวกเดียรถีย์ติเตียนพุทธสาวก พวกมนุษย์ฟังวิธีอนุโมทนาเป็นต้น จึงความอุตสาหะแล้วนิมนต์ภิกษุทั้งหลายเที่ยวทำสักการะ พวกเดียรถีย์ยกโทษว่าพวกเราเป็นมุนีทำความเป็นผู้นิ่ง พวกสาวกของพระสมณโคดมเที่ยวกล่าวคาถามากมายในที่ทั้งหลายมีโรงภัตเป็นต้น ลักษณะมุนีและผู้ไม่ใช่มุนี พระศาสดาทรงสดับความนั้นตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราไม่กล่าวว่ามุนี เพราะเหตุสักว่าเป็นผู้นิ่ง เพราะคนบางพวกไม่รู้ย่อมไม่พูด บางพวกไม่พูด เพราะความเป็นผู้ไม่แกล้วกล้า บางพวกไม่พูด เพราะตนีว่าคนเหล่าอื่นอย่ารู้เนื้อความอันดียิ่งนี้ของเรา เพราะฉะนั้น คนไม่ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะเหตุสักว่าเป็นคนนิ่ง แต่ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะยังบาปให้สงบ ดังนี้แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า บุคคลเขาไม่รู้โดยปกติ ไม่ชื่อว่าเป็นมุนี เพราะความเป็นผู้นิ่ง ส่วนผู้ใดเป็นบัณฑิต ถือธรรมอันประเสริฐ ดุจบุคคลประคองตาชั่งเว้นบาปทั้งหลาย ผู้นั้นเป็นมุนี ผู้นั้นเป็นมุนีเพราะเหตุนั้น ผู้ใดรู้อรรถทั้งสองในโลก ผู้นั้นเรากล่าวว่าเป็นมุนีเพราะเหตุนั้น แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่านะโมเนนะความว่าก็บุคคลชื่อว่าเป็นมุนีเพราะโมนะคือมัคคยานกล่าวคือข้อปฏิบัติเครื่องเป็นมุนีก็จริงแลถึงอย่างนั้นในพระคาถานี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าโมเนนะ หมายเอาความเป็นผู้นิ่ง บทว่า มุลหรูโป คือเป็นผู้เปล่าบทว่าอวิทธสุคือไม่รู้โดยปกติ อธิบายว่าก็บุคคลเห็นปานนั้นแม้เป็นผู้นิ่งก็ไม่ชื่อว่าเป็นมุนีอีกอย่างหนึ่งไม่ชื่อว่าโมนยมุนีแต่เป็นผู้เปล่าเป็นสภาพและไม่รู้โดยปกติ บาทพระคาถาว่าโยจะตุลังวะปักไคหะความว่าเหมือนอย่างคนยืนถือตราชั่งอยู่ถ้าของมากเกินไปก็นำออกเสียถ้าของน้อยก็เพิ่มเข้าฉันใดผู้ใดนำออกชื่อว่าเว้นบาปดุจคนเอาของที่มากเกินไปออกบำเพ็ญกุศลอยู่ดุจคนเพิ่มของอันน้อยเข้าฉันนั้นเหมือนกัน ก็แลเมื่อทำอย่างนั้นชื่อว่าถือธรรมอันประเสริฐคือสูงสุดทีเดียวกล่าวคือศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเว้นบาปคือกรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย สองบทว่าสะมุนิความว่าผู้นั้นชื่อว่ามุนี หลายบทว่าเตนะโสมุนิความว่าหากมีคำถามสอดเข้ามาว่าก็เพราะเหตุไรผู้นั้นจึงชื่อว่ามุนี ต้องแก้ว่าผู้นั้นเป็นมุนีเพราะเหตุที่กล่าวแล้วในหนหลัง บาทพระคาถาว่าโยมุนาติอุโภโลเกความว่า บุคคลผู้ใดรู้อรรถทั้งสองนี้ในโลกมีขันธ์เป็นต้นนี้โดยในเป็นต้นว่าขันธ์เหล่านี้เป็นภายในขันธ์เหล่านี้เป็นภายนอกดุจบุคคลยกตาชั่งขึ้นชั่งอยู่ฉะนั้น หลายบทว่ามุนิเตนะปวุจจติความว่าผู้นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าเป็นมุนีเพราะเหตุนั้น ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลเรื่องเดียรถีย์จบ